สวัสดีค่ะ มาทำหมูตุ๋นพะโล้ค่ะ อันนี้ซองผงหมูตุ๋นนะคะ แล้วก็เนื้อหมูค่ะ ตามด้วยเต้ากี่แห้งนะคะ อันนี้คือมันฝรั่งนะคะ เต้ากัวทอดค่ะ อะไรอีก กระเทียม ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วน้ำข้นค่ะ อันนี้ผงนะคะ ผงหมูตุ๋นนะคะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ผงหมูตุ๋นลงไปค่ะ ตัดก่อนค่ะ อยู่ข้างในค่ะ อันนี้พลาสติกใส่ลงหม้อไม่ได้ค่ะ ใส่ลงไปเลย กระเทียมนะคะ โอ้ย พ่อครัวจะใส่อะไรดีนะ ใส่ซีอิ๊ว ใส่ซีอิ๊วน้ำข้นลงไปค่ะ สีจะได้ไม่ใสนะคะ ถ้าใครชอบดำก็ใส่เยอะนะคะ ไม่ชอบดำก็ใส่นิดหน่อยค่ะ น้ำข้นค่ะ ใส่เยอะๆพ่อครัว พ่อครัวชอบสีดำ โอ้ยช้าจังพ่อครัว ไม่ทันใจเลยค่ะ เขย่าเขย่าทีละนิดเขย่าเขย่าค่ะ โอ้ยนานจังเลย ช้าจังเลย <laughs> ใส่อีกใส่อีก ยังไม่ดำยังไม่ดำใส่อีกใส่อีกค่ะ แกชอบดำมากเลยค่ะ อาจจะตวงช้อนก็ได้ค่ะ โอ้ใส่ใส่ โอ้พอแล้ว ใส่ซีอิ๊วลงไปค่ะ แกคงไม่กล้าใส่เยอะเนาะ <laughs> แกกลัวเค็มค่ะ เก็บค่ะ แม่ครัวบอกว่าทำอะไรจะต้องเก็บให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวนี้แกทำเก่งแล้วค่ะ ทำสะอาดแล้วตอนนี้ อ่า ใส่หมูนะคะ ใส่หมูลงไปค่ะ หมูติดมันนะคะ แม่ครัวจะย้ำอยู่เสมอนะคะ ทำอะไรจะต้องให้สะอาด ใส่มันฝรั่งลงไปนิดหน่อยค่ะ แม่ครัวย้ำเสมอนะคะ เอาอะไรมาใช้ต้องเก็บเอาไว้ที่เดิม ต้องเช็ดให้สะอาด ใส่เต้ากัวนะคะ เต้ากัวชิ้นค่ะ จะหาอะไรคะ หา ยังหาไม่เจอเหรอ เดี๋ยวนี้เขาทำกับข้าวเก่งแล้วค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆ ประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงก็โอเคแล้วค่ะ นี่เต่ากีนะคะ เต่ากีแห้งนะคะ ครบเครื่องเลย อันนี้แม่ครัวเป็นคนสอนค่ะ สอนให้แกหุงแบบนี้นะคะ แม่ครัวบอกว่าหม้อจะต้องสะอาด เตาแก๊สจะต้องสะอาดค่ะ ห้ามให้เปียกแฉะๆไม่ชอบเลย โอ้สุกแล้วสุกแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ หมูตุ๋นเต่ากีแห้ง โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ Thank you terima kasih กำเสียนะคะ